การเมืองก็คงยังจะร้อนแรงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะดร.ทักษิณก็ไปรายงานตัวนะคะกรณีที่ถูกกล่าวหามาตรา 112 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับเลยนะคะ ใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีเท่านั้นเองนะคะก็ เป็น ปกติ เพราะว่ามันมีปากหมานะคะมาบอกว่าทักษิณหนีไม่อยู่แล้วไปนู่นไปนี่ตามหาทักษิณตามหาพ่อมึงเหรอคะเขาได้ใบบริสุทธิ์แล้วเขาจะไปไหนก็ได้ค่ะนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการขอนะเดินทางไปนอกประเทศ ทีนี้ไอ้พวกปากหมาที่พูดเนี่ยนะคะวันนี้เงียบกริบกันไปไหนกันหมดคะ มีบางคนบอกว่าคอยดูนะวันที่ 16นะคะศาลรัฐธรรมนูญจะต้องรับนะคะกรณีที่ถูกร้องเรื่อง ล้มล้างการปกครอง ซึ่งก็ยังไม่มีข่าวเลยนะคะแล้วเรื่องนี้ไอ้คนที่พูดเนี่ย 2-3 วันนี้ก็ไม่รู้หายไปไหนนะคะไม่จัดรายการไม่ออกมาออก action อะไรเลยมีแต่คู่หูไอ้ไทยกรนะคะที่ยังออกมา พูดเรื่องเงิน ดิจิตอลมาพูดเรื่อง สกุลเงินเอาเหรียญไปแลกนู่นอะไรของพ่อมันก็ไม่รู้นะคะโยงไปถึงนู่นเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจ ว่าการทำเงินดิจิตอลเนี่ยนะคะก็คือเป็นการเอาไปฟอกเอาไปแลกเป็น เหรียญคริปโตอะไรนู่นนี่นั่นก็คือไม่รู้ไปเอามาจากไหนดิฉันก็งงกับมันมากเลย นะคะ ปากหมาพวกนี้นะคะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเอาอะไรกินมันถึงจะหาย สวัสดีทุกๆคนค่ะใครที่เข้าแล้วยังมีเรื่องของการที่เข้าสภา นะแล้วก็ไม่ไปทำหน้าที่ ฝ่ายค้านอภิปรายมาเป็นวรรคเป็นเวรเป็นวันๆแม่งบอกว่า ขึ้นมาพูดคำเดียวค่ะไม่เป็นความจริงแล้วเดินกลับบ้าน นี่ตบหน้าประชาชนขนาดนี้มึงยังทำกันได้เลยสสที่อยู่ในสภาคือตัวแทนของประชาชนนะคะมึงไม่ให้เกียรติสสในสภาก็เท่ากับมึงไม่ให้เกียรติประชาชน นะแล้วมึงก็ยังใช้เครื่องบินใช้อะไรต่ออะไรซึ่งมันมาจากภาษีประชาชนไปเป็นประโยชน์ของตัวเองเอาพรรคพวกเนี่ยนะคะไปทัศนศึกษาไปดูงานไปหาอะไร ก็เป็นภาษีประชาชนเหมือนกัน นะนอกจากที่จะใช้มูลนิธิ นะคะซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในค่ายทหาร ทำกิจกรรมทางการเมืองสนองตัณหาของตัวเอง นะก็ยังใช้วิธีซิกแซกให้ลูกน้องไปทำนู่นทำนี่ นะให้มันจากสีดำมาเอาเทาๆก็พอเพื่อตัวเองจะได้มีกล้วยไปเที่ยวแจกหรือเข้าไปทำนะในการที่จะแบบไปทำเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเอง ยังใช้บ้าน ยังใช้บุคลากรนะคะใช้แม้กระทั่งยศตำแหน่งของตัวเอง ในการที่จะไปทำตัวเป็นมาเฟียเพื่อเรียกรับผลประโยชน์เรียกรับเงินโดยมีลูกน้องที่คอยทำให้ สังเกตไหมคะนายตำรวจหลายๆคนบางทีกำลังจะได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.แล้วอยู่ดีๆตกสวรรค์ไปเพราะใคร พูดก็ไม่ได้ แฉก็ไม่ออก นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะดิฉันถามว่า คำพูดที่บอกว่าเทวดาของtheiconนี่คือใคร ขอโทษนะคะมีสุนัขตัวไหนไม่รู้คะ แล้วเราจะต้องเกิดฉันบอกว่าคนไทยจะต้องรับเรื่องอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเห็นด้วยเลยค่ะกับการที่จะมีคณะกรรมการหรือคณะกรรมาธิการที่จะตรวจสอบการทำงานของปปง. สั่งยึดและอายัดทรัพย์เพียงแค่125ล้าน ทั้งที่มูลค่าความเสียหายเอาแค่รถหรูของแต่ละคนเนี่ยนะมันก็มากกว่า125ล้านแล้วอะ หมาแก่นะคะจาก Inside Thailand พูดเอาไว้ในรายการ บอกว่าพอมีกรณีหรือมีคดีอย่างนี้ นะคะพวกเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำคดีนี้ต่างก็ลูบปากกันเป็นแถวๆ เห็นไหมคะ ลูบปากกันเป็นแถวๆดีแล้วที่ไม่จับมือกับพรรคตระบัดสัตย์ขอบคุณนะคะ อย่ามาจับกับกูเลยค่ะ <laughs> นะไม่ต้องมาจับกับกูค่ะ ไม่อยากไปล้างมือ <laughs> นะ อ่ะ ทีนี้ พอไปถึงตรงนั้นแล้ววันนี้นะคะดิฉันบอกว่า ทำไมคนไทยรับได้ นะคะกับการที่ มีกลุ่ม นะคะ มีกลุ่มคน มาใช้อำนาจ ยึดอำนาจจากรัฐบาลที่พวกเราเนี่ยนะไปออกเสียงเลือกตั้งกันมานะคะแล้วก็กรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือทำไมคนไทยรับได้ กับการที่พวกที่ยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วตัวเองเนี่ยนะคะก็ใช้อำนาจนั้นเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ในขณะที่พอเรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วเขาพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าแก้ทั้งฉบับมันก็อาจจะถูกกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองหรือนู่นนี่นั่นแล้วแต่มึง จะพูด เขาก็ใช้วิธีแก้รายมาตราก็ปรากฏว่าคนไทยแม่งก็ไม่ยอม หาว่าเนี่ยการไปแก้รัฐธรรมนูญหรือลงชื่อแก้รัฐธรรมนูญคือการล้มล้างการปกครอง คือยังไม่ได้แก้เลย เขากำลังจะแก้รายมาตราซึ่งบางมาตรานะคะมันก็ขัดต่อหลักของประชาธิปไตย หรือแก้ให้มันดีขึ้นหรืออะไรมันก็ควรจะแก้ได้สิฮะ ทำไมคนที่ยึดอำนาจมาเนี่ยนะคะไม่ใช่แก้นะมันฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเขียนใหม่มึงไม่ด่า แต่พอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะคะซึ่งเขาต้องการที่จะให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชน และประชาชนมันมาแก้เองได้เหรอฮะเรื่องของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเนี่ย มันก็ต้องแก้โดยคนที่เป็นตัวแทนของประชาชนคือสส และพรรคการเมืองที่ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาล มันก็กลับเสือกมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะล้มล้างการปกครอง ดิฉันถึงได้พูดไงคะว่า คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระใด ๆ ที่มันไม่ได้เกิดมาจากประชาชนเลย มึงอิสระตรงไหนคะ เนี่ยอย่าลืมนะคะดิฉันบอกว่าไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรปปชอะไรแต่ก็แล้วแต่ล้วนเป็นองค์กรอิสระ ซึ่งมันกำลังจะหมดวาระ หลายคนก็จะต้องหมดวาระไป แล้วคนที่จะคัดเลือกคนเหล่านี้เข้ามาในตามรัฐธรรมนูญก็คือสวนะ เมื่อคุณรับค่าตอบแทนเป็นภาษีประชาชน ก็ต้องรับใช้ประชาชนค่ะ แต่ปรากฏว่ามีตำแหน่งนะคะแล้วก็รับค่าตอบแทนเป็นภาษีประชาชน แต่เสือกไปเอื้ออำนวยให้กับพวกที่มาทำความเดือดร้อนให้ประชาชน คือดิฉันถามว่านะคะการทำแบบนี้มึงภาคภูมิใจกันเหรอ แล้วไปยกย่องให้มันเป็นเทวดานะทำเรื่องแบบนี้เนี่ย มึงก็ยังคงมั่นหน้าว่าตัวเองมึงเป็นคนดี แล้วไปชี้หน้าคนอื่นว่าเลวนะคะแล้วก็กรณีของกนงนะคะมีมติ 5 ต่อ 2 เสียง ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25%ต่อปีเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามันไม่ได้เยอะ แต่นั่นมันหมายความว่าวันนี้เรารุกคืบขนาดไหนนะคะลุกคืบไปบ้างแล้วจากที่แรกๆไม่ได้เลยนะอ่ะมาดูกันหน่อยสิคะไอ้พวกที่ชอบพูดคำว่าตระบัดสัตย์เนี่ยตอนนี้ตัวเองก็ไม่รู้ตระบัดไปถึงไหนแล้ว ไม่ต้องพูดละค่ะ คือดิฉันบอกว่ารักษาอุดมการณ์เพื่อพวกพ้องกับตระบัดสัตย์เพื่อชาติเนี่ยมึงเอาไปคิดเองกันแล้วกันนะคะกูคงไม่ต้องสอนมึงค่ะ ว่าอันไหนมันสำคัญกว่ากัน ฟังนะคะ รักษาอุดมการณ์ของพรรคตัวเองนะคะ ไม่ยอมที่จะพูดง่ายๆว่าฐานเสียงที่เลือกตัวเองมาเนี่ยนะคะมันจะเขาเรียกอะไรนะคะมันจะใจสลายแค่ไหนที่เลือกมึงมาได้ที่หนึ่งมึงก็ไม่จัดตั้งรัฐบาล กับขณะเดียวกันกับอีกพรรคการเมืองหนึ่งนะคะคือพรรคการเมืองหนึ่งรักษาอุดมการณ์ของตัวเองนะเพื่อรักษาฐานเสียงของตัวเอง14 ล้านเสียงเนี่ยนะคะรักษาไว้สุดชีวิต อะไรที่แก้ได้ก็ไม่แก้อะไรที่ยกเลิกได้ก็ไม่ยกเลิกมีกูต้องไม่มีนั่นไม่มีนี่นี่ดิฉันถามว่าการทำงานหรือแนวคิดแบบนี้มันสมควรที่จะมาทำงานด้านการบริการหรือบริหารหรือดูแลประชาชนทั้งประเทศเหรอตกลงมีอุดมการณ์หรือเห็นแก่ตัว กับพรรคการเมืองหนึ่งที่ไม่ต้องกลัวเรื่องตระบัดสัตย์ตระบัดสัตย์เพื่อชาติตระบัดสัตย์เพื่อมาเป็นรัฐบาลและได้แจกเงินหมื่นมีรถไฟฟ้า20 สาย20 บาทตลอดสายแล้วในที่สุดเนี่ยนะเศรษฐกิจดีกลุ่มทุนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งกลุ่มทุนจากตะวันออกกลางกำลังจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยทำให้ประเทศไทยอย่างน้อยๆนะคะก็ได้ภาษีอย่างน้อยๆคนไทยก็จะมีงานทำเพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆก็เป็นโอกาสนะคะในการที่ประเทศไทยเราจะฟื้นตัว ถามว่าถ้าเกิดพรรคการเมืองที่ตระบัดสัตย์มาทำเรื่องนี้ ตามที่มึงด่าทอเขาเนี่ยนะคะเขาตระบัดสัตย์มาเพื่อให้ประเทศชาติเจริญประชาชนอยู่ดีกินดีดิฉันบอกว่าใครกันแน่ที่ควรถูกด่า ถามทุกคนหน่อยค่ะ ระหว่างเพื่อช่วยชาติกับช่วยพวกพ้องมึงหรือรักษาแค่ฐานเสียงของมึงเนี่ย ซึ่งประชากรมีตั้ง60-70 ล้านคนเนี่ย นะควรจะเป็นพรรคการเมืองไหนนะคะที่ทำถูกอะ